กว่าจะรู้สึก เธอคงเดินจากฉันไปอย่างขอร้อง โอ้โหลื่นไม่พอ ซ่วมมันเต็มเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่เป้
หวัดดี
เจ็บไหม
เจ็บคอ เลย
มีคนตกหลายคนแล้ว
ไม่เปลี่ยนบันไดเลยครับพี่
พี่ทำไมต้องเสียงสูงขนาดนี้ด้วยผมเหนื่อยนะ
ผมผมเหนื่อยนะครับ
ตอบลงก็ได้พี่ช่วงนี้ วันนี้พี่เป้มานะคุณผู้ชมจะมาโชว์คอนเสิร์ต unplug นี
เดี๋ยว่นี้มารายการตี๋อ้วนชวนเสียวอย่างนี้ผมฮะชวนหิวเลยครับ
ชวนหิว เออ
เดี๋ยวเรามาชมคอนเสิร์ตกันดีไหม
ใช่แบบ unplug คุณผู้ชม
ร้องไงวะ
เย้โถ่เอ้ยจะร้องตามอยู่แล้วเชียว
ลืม
โอ้เอาดีๆดิพี่เป้เอานั่ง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 
อ๋ออยากโอเคอยากอยากกระท้อนพิษได้
อ่าเอาพี่
อู้ บางแค
พร้อม
พร้อม อยากจะถอนพลิกที่ข้างฟัง
เฮ้ย เอาดีๆอยากจะถอนพิษอยากจะถอนพิษเนี่ยเอาพริกมาทำไมเนี่ย
เห็นเป็นรายการอาหาร
ไม่เอาเอาพิษเอาพิษเอาพิษ
เอาพิษอู อยากจะถอนพิษที่ข้างฝังใจ พิษรักที่คนฝากไว้ ช่างแสนร้ายเกิดคืนเป็นไข้ กินยาก็ยังหายขาดแต่พิษสวาดตัดไม่ขาด
เฮ้ยเอ้ย
อูเป็นไร อู
พี่เป้
อูไม่กินข้าวมาแน่ๆเลยพี่
ไม่ไม่ใช่พี่เป้แปรงฟันหรือเปล่า
แป้ง
แปรงทุกวันเปล่า
แปรงทุกวัน
ตอนไหน
ก่อนนอนนี่ไม่ได้นอนมาสี่วันแล้ว
ผมอยากฟังเพลงกระจกร้าวอ่ะดูซิว่าพลังเสียงพี่มันจะสูงขนาดไหน
มองตัวเองในกระจกร้าวเมื่อไร
โอ้โห
ในดวงตาฟ้องว่าเจ็บลึกเท่าไร ไม่เคยจะร้องให้ใครได้ยิน รับเองทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โหพลังเสียง
หากมันจะแล้วจะลายอดและทนเสีย
พอแล้วพอแล้วพี่เป้ บ้านผมพังหมดแล้ว
พี่เป้งเป็นกระจกแล้วกันนะ
ไม่เอาแล้วพี่พอแล้วพอแล้ววันนี้ปิดคอนเสิร์ตเดี๋ยวพี่กันนี้นะขอบคุณครับพี่เป้ขอบคุณครับกลับบ้านได้เลย
ยังเป็นไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวหิว
พอหิว
หิว
ข้าวหมูฮอกไกโด นี่อันนี้เป็นหมูที่ผมหมักเองนี่เป็นไง
หมูหมักเองเลยเหรอครับ
ใช่นี่
โอ้ยอย่างนี้อยากกินดิบๆได้ไหมเนี่ยไม่ต้องทำหรอก
เฮ้ยน้องชายอย่า เหมือนมาก
กินได้ยัง